ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับบริษัท Search Entertainment จำกัด และโอโซนฟิล์ม โออิชิกรีนที เสนอ Hot Shot
สวัสดีค่ะ พบกับโบวี่ อัฐมานะคะ กับประเด็นร้อนๆที่พร้อมจะเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชม ได้อัปเดตความเคลื่อนไหวของเหล่าดาราและก็ศิลปินในแวดวงบันเทิงให้ได้ทราบกันนะคะ กับรายการ Hot Shot ช็อตเด็ดคนดังค่ะ สำหรับประเด็นในค่ำคืนวันนี้จะมีอะไรกันบ้างไปชมตัวอย่างกันก่อนเลยค่ะ
เพชรกฤษขอเมาหนุ่มบอมป่วนจริง เส้นทางสู่ความสำเร็จของสาวซานิ status โดนๆจากรอนและดิวเดอะสตาร์ เก็บตกปาร์ตี้ปีใหม่ของเหล่าซุปตา แอบส่องอินสตาแกรมยาย่า อะตอม ไมค์ไอดอลกับบทบาทเจ๊ดัน ละม่อมไข่ตุ้มกับละครเรื่องใหม่ ปีใหม่นี้อยากโยนอะไรทิ้งและอยากได้อะไรใหม่ดีนะ ช่วงที่หนึ่งสนับสนุนโดย เอ เจ ดี วี ดี Home Theater และเครื่องเล่นคาราโอเกะ เพียวริคุเฮอร์เบิลทีชาขาวผสมสมุนไพร
ขอประเดิมข่าวแรกเอาใจสาวๆให้หายง่วงกันหน่อยนะคะ กับหนุ่มฮอตซิกแพคแน่นคนนี้
ประเดิมเริ่มแรกกับหนุ่มฮอตคนนี้เลยครับเพชรกิจเห็นว่าปีนี้งานละครรุมเยอะเลยจริงไหมครับมีเรื่องอะไรบ้างเนี่ย
ครับตอนนี้ก็มีผลงานที่จะ on air นะฮะเร็วๆนี้อ่ะปีอ่ะปีใหม่เลยนะครับซีรีส์ลูกไม้ของพ่อแสงดาวกลางใจครับ แล้วก็ที่ถ่ายทำอยู่ตอนนี้ก็มีดาวเคียงเดือนกับบางระจันครับ
เรื่องแสงดาวกลางใจเนี่ยใช่ที่เล่นกับสาวหยาดใช่ไหมล่ะครับ
เอ่อเล่นเป็นอาคินอาคิลาครับเล่นเป็นหน่วยพิทักษ์ป่าไม้กับคุณหยาดทิพย์ครับ
และอีกหนึ่งคนที่เล่นด้วยก็คือหนุ่มบอมที่เราเคยไปสัมภาษณ์มาแล้วที่เขาเนี่ยบอกว่าเขาเนี่ยไม่ใช่ตัวป่วนในกองเลย
เฮ้ยไม่มีมันไม่มีหลักฐานผมไม่เคยแกล้งใครเลยอะครับผม
โอ้โหอยากจะบอกว่าไม่อยากจะเมาส์นะฮะคือพี่ปอมเนี่ยเวลาที่มีซีนอารมณ์อย่างเงี้ยอย่างเช่นไปไอ้เขาอะเขามาช่วยที่มาช่วยเราเราถูกลักพาลักพาตัวไปแล้วถูกจับตัวแล้วเขาปีนปีนหน้าต่างขึ้นมาด้วยความที่เขาปีนหน้าต่างแต่เขาไม่เอาขาขึ้นมาก่อนแต่เขาเอาหน้ากับคางคางยื่นเข้ามาอย่างเงี้ย คางยื่นเข้ามาอย่างเงี้ย แล้วมองเงี้ย แล้วแบบเราหืมมันเป็นซีนที่แบบซีนแบบอารมณ์ซีนเครียดมากอะ <laughs> บอมนี่ไม่ใช่ comedy นี่มันนี่มันหนังแบบโอ้นี่มันละครแบบจริงจังนะเนี่ยโอ้โหขึ้นมาอย่างนี้เลย อย่าจริงอย่างอะเขาเรียกว่าอย่างอะไรตัวเงินตัวทองหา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  อย่างเงี้ยมันตลกอ่ะ
แม่นี่ขนาดเอ่ยปากมาว่าไม่อยากจะเมาส์นะครับเนี่ยสงสัยที่หนุ่มบอมเคยบอกเรามาว่าโกหกทั้งเพตอนนี้ความจริงถูกเปิดเผยแล้วล่ะครับ
อยากจะบอกว่านะฮะเวลาใครมาที่กองถ่ายเนี่ยเขาจะเป็นคนแรกเลยที่จะเข้าไปหาแล้วมามาใครครับชื่ออะไรครับเออนั่งก่อนนะครับเดี๋ยวเอาน้ำมาให้ครับโอ้โหเขาจะเขาจะเร็วมากเอาเอาไปนู่นแล้วไปรับแขกแล้วตัวดีเลยแหละคนนี้อ่ะพี่บอมแต่ว่าถ้าไม่มีพี่บอมนะกองจะเงียบมาก
ผมว่าถ้าจะเมาส์ถึงหนุ่มบอมเนี่ยวันนี้ก็คงไม่จบเรามาถามถึงละครฟอร์มยักษ์เรื่องบางระจันกันดูดีกว่าครับว่ารับบทเป็นใครล่ะครับเนี่ย
รับบทเป็นไอ้ขาบครับไอ้ขาบคือจะเป็นจะ character จะแตกต่างจะเล่นยากพอสมควรจะดีก็ไม่ดีมันจะร้ายก็ไม่ร้ายมันกึ่งกึ่งฮะ
มาเล่นละครย้อนยุคขนาดนี้ต้องปรับตัวเยอะไหมล่ะครับเนี่ยอย่างเรื่องภาษาเนี่ยยากไหมครับ
ปรับครับเอ็งข้าหรือ เอ็งจะไปไหนหรือ ในเพลานี้ ทัพพระเจ้ากรุงศรีอังวะยกยกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหมันยากมากแล้วเราไม่เคยเล่นแล้วเราเป็นเรื่องแรกที่เราเล่นแนวแนวเนี้ยแล้วคำโบราณแบบนี้เราต้องขี่ม้าต้องอยู่บนหลังม้าต้องพูดได้หรอกบนหลังม้ามันยากมากมี เรียนขี่ม้าแล้วก็เรียนเรียนฟันดาบด้วยฮะใช่มันเตรียมเยอะเลยอ่ะมันมันแบบ มันหนักพอสมควรกับเรื่องนี้แต่ว่า ฟอร์มยักษ์ครับต้องออกมาเดี๋ยวทุกคนได้ดูกันแน่นอนฮะ
คนอื่นในเรื่องเนี่ยเขาต้องมากังวลถึงเรื่องทาตัวดำหนุ่มเพชรแล้วครับมีปัญหาเรื่องนี้หรือเปล่า
โอ้โห โอ้โหเพชรไม่ต้องกังวลเลยครับแต่ละคนโอ้โหผิวขาวจั๊วะ ต้องพอกตัวทีเดียวแต่ของเพชรเนี่ยสองเดือนฮะรับประกันเลยฮะไม่ต้องพอกตัวครับมันมาเองกับพี่ปั้นจันมันมาเองแน่นอนครับเพราะว่าถ่ายกลางแจ้งตลอด เอาดอตลอดแล้วขี่ม้าตลอดโหจะไม่ต้องพอกตัวครับมันดำเองแน่นอนครับ
แม่ลงทุนตากแดดตากลมจนตัวดำไม่ต้องทาตัวเหมือนคนอื่นเขาเนี่ยลงทุนจริงๆเลยนะครับหนุ่มเพชร
สำหรับเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมานะคะเหล่าดาราเซเลบแล้วก็ศิลปินเนี่ยต่างก็ได้ไปพักผ่อนปาร์ตี้กันสุดเหวี่ยงไปเลยค่ะวันนี้นะคะโบวี่ขอนำภาพเก็บตกควันหลงปีใหม่มาให้ดูกันจะมีใครกันบ้างไปดูเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับปาร์ตี้ปีใหม่ที่ผ่านมาทำเอาหลายๆคนเอ่ยปากออกมาคำเดียวว่าอยากกลับไปปาร์ตี้อีกครั้งก็แม่ก็มันสนุกก็มัน relax ก็มันได้รวมตัวแก๊งเพื่อนนะเนาะถึงเทศกาลจะจบลงไปแล้วแต่เราก็ยังถ่ายรูปเก็บเอาไว้เป็นภาพแห่งความประทับใจเสมอไหนๆมาดูสิมีรูปใครกันบ้างเนี่ย โอ้โหสาวพลอยเชอร์กับแก๊งเพื่อนสาวแม่ดูปาร์ตี้สนุกสุดเหวี่ยงไปเลยนะจ๊ะ โอ้นี่ใครล่ะครับเนี่ยอ๋อเจ้าแม่สุดมั่นของวงการสาวโอปอนี่เองสวยเลิศไม่แพ้ใครเลยนะจ๊ะเอ๊ะข้างๆเนี่ยคุ้นๆเจ๊โฉมใช่ไหมดุมดุมเชียวนะ ส่วนสี่คนนี้ก็มาแนวไฮโซโก้หรูกันเชียวด้านขวาเนี่ยมากกี้ใช่ไหมล่ะครับเนี่ยเปลี่ยนสีผมใหม่ดูเปรี้ยวซ่าไปเลยนะเกือบจำไม่ได้ มาฝั่งหนุ่มๆกันบ้างนี่เลยเพชรกิจโอ้เส้นอะไรเต็มหัวเลยเนี่ย ด้านหนุ่มบอยประเกลียนก็รวมตัวแก๊งเพื่อนมาฉลองถล่มซอยกันเลยนะครับเนี่ยเอ๊ะนี่เพื่อนหรือแฟนคลับกันแน่ผมละงงอะไรจะเยอะขนาดนี้ หนุ่มๆบ้าน จี ที เอช ก็มาแนวเบาๆกับวิวสวยๆด้านหลังแม่แต่สังเกตดีๆนะครับว่าวงแขนของหนุ่มมาร์ชเนี่ยขาวเนียนเด่นกว่าพลุด้านหลังอีกนะครับ ยังมีอีกหลายคนเลยนะครับที่ยังไม่ได้เอามาเปิดให้ดูแต่คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปตามติด ไอ จี ของพวกเขากันได้อุ้ยแซ่บจริงอะไรจริงเลยนะจ๊ะปาร์ตี้ฉลองปีใหม่ของแต่ละคนเนี่ย
รู้สึกเหมือนโบวี่ไหมคะว่าพอได้ดูบรรยากาศปีใหม่แล้วเนี่ยทำให้อยากกลับไปฉลองอีกรอบนึงค่ะ